สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องอะไรก็ไม่รู้ อันนี้ช่องใหม่สร้างช่องใหม่แม่งเลยช่องเก่าแม่งไม่รุ่ง <laughs> ทำช่องใหม่แม่งเลยเอาล่ะช่องนี้จะเป็นเกม เนื้อเรื่องละกันนะครับเกมแนวเนื้อเรื่อง co-op กับเพื่อนอะไรอย่างนี้ ว่าไปนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นเกม State of Decay ภาคสองนั่นเองนะคุณผู้ชมครับ ไปเราไปทำภารกิจกันดีกว่า ภารกิจของเราใน part แรกก็คือการไปทำลายรังซอมบี้หกจุดนั่นเอง ตาม map ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมโอเคไปแคป ลุย อืม ไป อันนี้อืมอืมขาดสบินขาดสบินขาดสบิน เสียงใครมันโหยหวนวะมึงเหรอแคป
ไม่ใช่
<laughs> เอาไม่ใช่เหรอ อืมเอาดิเอาดิมาดิ
ขอนอนแป๊บนึง ปวดคอ
มา เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เกมนี้ภาพสวยมากเลยนะครับต่อให้มันจะเป็นเกมสองปีที่แล้วก็ถึงสองปีเปล่าวะ ทางนี้ทางนี้ทางนี้ไปได้เปล่าวะ
ถึง
เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยแก๊บแก๊บ
อะไรวะเนี่ย
โอ้ดีนะรถรถรถยังไม่พังอ่ะโอ้โห ถ้าพังแล้วแย่เลย ไปต่อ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 
โอ้ยไกลอะเพื่อน
พันสอง พันสองร้อยเมตร อืม เซาท์ฮอปสันก็คือ area ใหม่งั้นหรือ อืม เก้าร้อยเมตรตรงนี้
Hello there.
อืม
Shall we discuss a proposal I have? In person would be best.
อืม จะว่าไปก็ไกลอยู่นะเนี่ยทำไปเล่นไป
ไปไป
ตรงนี้บอกว่าไม่ใช่ไปอีก
เลี้ยวขึ้นเขาอะ
ใช่หรอ
ไม่รู้อะ
เออว่ะมันต้องมันต้องขึ้นเขา
น่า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 โอ้
เสียรถพังจังเลย เออเออ เออ
มันมีมิคูดเปล่าวะรถอะ
เอาดิ อะไรนะ
มันมีแค่คันเดียวนี่หรอรถอะ
ไม่ถ้าถ้าเราหารถเจออีกก็อุ้ยอุ้ยอุ้ยเยอะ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 แคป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 เยอะเลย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 
แม่งมาทางกู
ยิงหัวยิงหัว ยิงหัวยิงหัวยิงหัว
อุ้ยดรอปดรอปดรอป
เล็งหัวเล็งหัว เล็งหัวเล็งหัว เฮ้ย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  มาดิมาดิมาดิ
Power to the
ตาแดงแดง
ไอ้กล้วยกูง่วงนอนปะ
ตาแดงแดงอย่ามายะน้องแรงน้องเจ็บหัวเข่า
ไอ้กล้วยหลังหลังหลังช่วยหน่อย
ง่วงนอนอะไรตอนจะฆ่าซอมบี้วะเนี่ยฮะ มันจะไม่ดูเดือดเลือดพล่านพออีกเหรอ อ๋อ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 ติดอะไรวะเนี่ย ติดควันควันพิษควันระเบิด
I better watch out for plague zombies.
ไปทำลายมาลังมันเร็ว
เฮ้ยหายง่วงนอนแล้ว
เออเออ
I taste blood in my mouth.
อ๋อไอ้กล้วยกูรู้แล้วถ้ากินกาแฟมันจะหายง่วงนอนเว้ย
เอาเหรอ
โอเคต้องซื้อกาแฟต้องซื้อกาแฟนะมันจะหายง่วงนอน
เอาเฮ้ยเฮ้ยติดเชื้อติดเชื้อ กูติดเชื้อกูติดเชื้อเอ้ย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  หลบก่อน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 
โอ้ยติดเชื้อติดเชื้อติดเชื้อ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกระสุนหมดกระสุนหมดด้วยขึ้นขึ้นมาขึ้นมาบนนี้ขึ้นขึ้นมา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 บนนี้ขึ้นมาบนนี้
ขึ้นมาไม่ได้
เอาแล้วปลา ปลาอะไรวะน่ะ กระสุนหมดด้วยประเด็น หมาหมาหมาดิหมามึงหมา มาดิ สวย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 ยิงไป
ไอ้มันขึ้นได้วะ
ฮะ
จุกอย่างนี้ต้องจุก
ได้เลยมันขึ้นได้เลย
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
มาดิมาดิแคปโอ้โห time to reload เออ reload reload กระสุนก่อน เออโอ้โห โอ้โหติดเชื้อเฉยเลยครับ
ทำไงวะ
เนี่ยเห็นปะไอ้พวกนี้คือยารักษาเว้ย แล้วเราก็ต้อง รักษา
เดี๋ยวเดี๋ยวนะขอเช็ค
ไปพังดิพังดิพังดิแคป
แป๊บแป๊บ
That was my last shot.
โอ้โห
เอ่อ
เฮ้ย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 มันกัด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  โอ้โห มันมาจากไหนกันวะเนี่ย ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย อืมอืมขาดสบิน ขาดสบิน ขาด
ลุมลุมลุมเราสู้ไม่ได้เราลุมเว้ย
สะ ไม่ได้เอาระเบิดมาวะโอ้โหลืมคิดเลยอะ
เอ้ย กูกูว่าระเบิดไฟได้ไหม
ได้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 เอาดิเอาดิเอาดิ
Can't keep fighting.
โอ้เจ็บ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 
<laughs> ปาระเบิดไฟยังไงให้โดนตัวเอง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นี่แหละ
โหโอ้ติดเชื้อ ติดเชื้อขั้นรุนแรง เฮ้ยตัวกู stamina หมดแคปแคปช่วยหน่อย
กูเองกูเองกูเองกูบอกเอง
Do it.
ตัวกู stamina หมด โห แย่เลย
ง่วงนอนอีกแล้วอะไรวะ กินกาแฟก่อน
ฟันฟัน
It's hurting.
ฟันออกก็ได้
Can't let up now.
เฮ้ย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 ออกก่อนออกก่อนออกก่อน มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วชุดสองชุดสอง ชุดสองแคปแคปแคป ไอ้แคป ชุดสองเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
อะไร เห็นเห็นเห็น
<laughs> เอาดิเอาดิ
เอ้ยเอ้ยกูดีแล้วไม่อยู่แล้ว
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาบนนี้ขึ้นมาบนนี้เร็ว เร็ว มันปีนไม่ได้มัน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 ปีนไม่ได้ขึ้นมาเร็ว ขึ้นมา
ขึ้นไงวะ
ขึ้นมาดิกระโดดขึ้นมาเลยกระโดดกระโดดกระโดด
กูเตะแล้วเอออุ้ยอุ้ยเจอขี้คอ
เดี๋ยวตายเดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย ไอ้
เจอขี้คอ
กระโดดขึ้นไปเลยมึงกลัวอะไร กระโดด
ไม่เมื่อกี้มันก็โดนเกาะคอกู
กระโดดขึ้นไปเลย กระโดดขึ้นก่อนเร็วเร็วเร็วกระโดดขึ้นกระโดดขึ้นกระโดดขึ้นเนี่ย
ไม่ไหวแล้วเพื่อน
ขึ้นมา ขึ้นมาก่อนเออแค่นั้นแหละ เดี๋ยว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 
เออ
ตัวกูเจ็บ ตัวกูเจ็บ
กูก็เจ็บ ติดเชื้อด้วยติดเชื้อทำไงวะ
โอ้โห ติดเชื้ออย่าพึ่งเรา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 เก็บมันก่อน ตอนนี้เอาดิเอาดิโอ้โหโอ้โหติดเชื้อใหญ่เลยครับพ่อแม่ปรีน้อง
นี่ยิงแม่ง
อืมเตะแม่งกระโดดเตะแม่ง
อืม
ยังมีปืนอีกเหรอ
เพื่อนกูเอง
มีปืนสองเอาดิยิงดิยิงดิยิงดิ เออ เออสวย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  สวยจัดสวยจัดสวยจัดหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
แต่มัน ลูกสองไม่ได้อ่ะ
ของของกูเหรอไอ้พวกเนี้ย
Ooh, check this.
Any chance you can help us out over here?
Zombies attracted, check.
โอ้โห
กูลูกสอง
กว่าจะพังได้แม่ง
Could be worse.
เฮ้ยช่วยด้ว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 ย
แม่งเอ้ยกลัวลูกสองมาทีเอ้ย
เฮ้ย
แม่งเอ้ย
มึงยังยังไม่หยุดดีโก
โอ้โหติดเชื้อตายห่าเอาไม้ไม้
เราต้องอันนี้เว้ยเราต้องพาพาตัวเรากลับกลับบ้านก่อน
ทำไมง่วงนอนเนี่ย
ไม่ใช่ติดเชื้อไง เราต้องไปเราต้องเราต้องเออเราต้องไปรักษาที่บ้าน
อ๋อต้องรักษาที่บ้าน แป๊บแป๊บแป๊บ
เนี่ยเนี่ยเอาดิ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 ตัวเนี้ยตัวเนี้ยตัวเนี้ยอือหือ เล่นเองก็ได้เล่นเองก็ได้เพื่อนช่วยไม่ได้กูเอาตัวรอดเองก็ได้ น่ะน่ะมันมีของให้รู้อยู่นะรู้ดิ
แป๊บแป๊บดูกัน เฮ้ยมึงไปเก็บไอ้นี่
เนี่ยมาเอามาเอานี้ดิมาเอานี้ดิมาเอานี้ดิ
I wish I had room for it.
เนี่ย กระเป๋ากระเป๋าอันนี้เนี่ยมาเก็บดิ
แป๊บแป๊บมึงมึงไปเก็บไอ้พวกอันนั้นก่อนที่มึงฆ่ามันอะ
เนี่ยนะไอยายารักษาเนี่ยนะ
เออ
หัวใจหัวใจ
ไหนวะกล้องไม่มีอะ
ข้างในกล่องอะมีปะ
ไม่มีไม่มีแต่อันเนี้ยไม่ยังไม่ได้รู้
มี อือหือ
เนี่ยไอ้สีมันขึ้นสีแดงอะ
ต้องกลับบ้านไปอีกโอ้โห แล้วบ้านใช่ว่า
เฮ้ยทำไมตรงนี้มันขึ้นสีแดงวะ
กลับบ้านก่อนแคปไปกลับบ้านก่อนกลับบ้านก่อน
ไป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 
ไหนว่ารถโอ้โหรถรถก็จอดซะ กลับบ้านก่อนกลับบ้านก่อน
อยู่ไหนเนี่ย
เนี่ย ก็ดูในแมปดิ ไปเร็ว สาหัสจัดๆเลยตัวเราเอ้ามึงก็ยังจะขึ้นทางนี้อีกเนาะ
อ้าวมองไม่เห็นนึกว่ามึงข้ามฝั่งฝั่งฝั่งขวาไง
อืม
นี่ไงลูดลูดไปทีเดียวเลย
ระวังประตูพังแล้วกันรูดโดนอันเนี้ยรูดโดนขอบอะ
ย่อย่อย่อ
สี่ร้อยเมตรทางนี้ไปไม่ได้ ว่าไปได้วะ
ต้องมึงข้ามเขามามึงจะไปได้ไงเพื่อน
เออวะเพราะกูข้ามเขามานี่วะ
เอ้ยมันมีแต่ท่านลิงเอาไม่ใช่
แต่ท่านลิงอะไรวะ
<laughs> แต่ท่านลิงมาต้าน
<laughs> ไอ้ท่านลิงอะไรวะ
มันเป็นรูปลิงอะซอมบี้ลิง
อึบอึบ ข้ามเขามาแล้วก็ลงมานี่วะ โอ้โห ต้องหาเส้นทางกลับเองนะเนี่ยข้างหน้าข้างหน้าเอาดิเอาดิแคปดันดิดันดิ
มึงอะ
แคปดัน
ฮะ
ดันเออ <laughs> ดันประตูดันประตู โอ้
โอ้
เจอแล้วทางทางทางกลับบ้านนะแป๊บนึง อืม นี่ทางนี้กลับบ้าน กลับบ้านเรากันเถิด
แบบวิ่งวิ่งมากระโดดเข้ารถเลยอะไร
อ๋อ อันนั้นก็เทพไป ไปก่อนเร็ว
Home?
โอ้
This is our home. We should get it secured.
โอ้ โห กลับบ้านแล้วครับ
ไหนวะ
I knew this old cop, Chief Jackson.
อันนี้มาเก็บของก่อนเนี่ยไง
He could help us if he's still alive.
กระเป๋านี่นี่
I could try to find him.
เดี๋ยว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 มันมันรักษาไงวะตรงนี้อ่ะ
I'm on board.
ที่เป็นรูปหมออะ
Good to see you again.
กด
Catch you later.
กดอันแรกอะ แล้วกดไอตัวไอตัวที่มันอันเนี้ย ตัวที่มันติดเชื้อหมี
ไม่มีอ่ะ
I'm off to see the medic.
ถ้ากูจะกด อ่ะ เอาดิ ยาเนี่ย อันนี้ อันนี้ อันนี้เนี่ย ขวด ขวดรูปเลือดเนี่ย เอาดิ กินดิ หายยัง
หายแล้ว
เอ้ย แค่นั้นแหละ
นอนก่อน
เฮ้ย แคปเราว่าสร้างอันนี้กันไหม เอาระเบิดไปเยอะๆเว้ย แล้วก็เอายาแก้พิษไปเยอะๆด้วย เอาไหม
เอาอะไรเอาอะไรนะ
เอายาแก้พิษไปเยอะ
เอาไปเยอะดิ
ๆ แล้วก็เหลืออะไรอีกวะ แล้วก็รูปหมอนี่คือฮีแน่ๆเลย อัปเกรดครับไอเทม โอเค
เป็นตัวละครแล้ว กูกูเดี๋ยวกูใช้ตัวละครผู้ชายเป็นหลักนะรอให้มันนอนเสร็จก่อน
อันนี้คืออะไรวะ
You've been well?
ยูบินเวล
So you're the law in this town, right?
อ้าว มี quest ใหม่ มาให้เฉยเลย
Can you get these jerks to stop threatening me every time I walk past their house?
เอ้ย ตรง นี้มีอาหาร เลยครับ
ไม่เห็นเจอเลยวะ
เนี่ย อาหารเนี่ยเห็น ปะ
Walk right up.
ฮะ
I'm sorry I can't.
แล้วก็หมดยัง
I hope nothing heard that.
ตรงนี้คือ ขาดน็อกเลดกับพลัง อันนี้สร้างอะไรอะคอมพิวเตอร์เหรอ เออ อันนี้สร้างคอมว่ะครับ มีคอมเออ
ใช่อะ
มีคอมให้สร้างด้วย
เอาไปทำผ้าแล้ว
เราจะหาข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยวะ อันนี้พวกปงพวกปืนเนาะ อันนี้คืออะไรวะ เก้านาที นี่ไงระเบิด ระเบิดอยู่นี่เพื่อน
เดี๋ยวกระสุนกระสุนกูก็มีแล้วชิบหาย
เร็ว ไปยังพร้อมยัง
แบบ อ๋อเราใช้กระสุนสามนัด โอเคกูรู้แล้ว โอเคกูใช้ตัวนี้ได้ละ แป๊บแป๊บนะแป๊บนะ อืมกูใช้ตัวละครผู้ชาย ขาดลูกกระสุนไม่ใช่กระเป๋า
ลูกกระสุนยังไงถ้าถ้า
ลูกกระสุน
ถ้าถ้าถ้าเป็นกระสุนแบบคาร์บอะอันนั้นน่ะเราต้องหากระเป๋ามา
เออแบบคราฟแบบคราฟนั่นเป็นต้องหากระเป๋าใช่ไหม
ต้องหา กระเป๋ากระสุนนะ ก็ก็เหมือนกระเป๋าพิซซ่าเออนั่นแหละ
อ๋อ โอเคป่ะ ด่านใหม่ใช่ไหม
ไม่ไปใกล้ไปใกล้ๆกันนั่นแหละ
ไม่ก็ไปเคลียร์อีกอันหนึ่งใช่ปะล่ะ
ใช่
เฮ้ยมันมีโรงรถใช่ป่ะไอ้กล้วยข้างหลังใช่โรงรถไหม
เคลียร์ ไหนวะ
ถอยหลังไปดูดิข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
เออลงรถ
เออลองลองมาดูดิเผื่อมีรถ แป๊บแป๊บ
เอาหมอทวิตมา ไม่มี
No more in sight.
เฮ้ยแต่แต่มีของแต่มีของของให้รูทว่ะ
Let's make the most of it. Sounds like they made me.
มึงเข้าทางไหนนะ อ๋อทางนี้
เข้า เข้าทางออกตอกทางประตู
Find something here.
อืม อืม
<laughs> อุ้ยติดกันอีก
เฮ้ยแล้วเสียงอะไรมาดังตึงตั้งตึงตั้งมาแคปไปเปิดดิ
เสียงซอมบี้เสียงซอมบี้
เปิดดิเปิดดิเปิดดิ
What a pile of crap.
เนี่ยเดี๋ยวดิ
รีบรีบรีบดูแล้วรีบไป
อันนี้เปิดดิเปิดดิ เปิดดิประตูอะ
แป๊บแป๊บอุ้ยน็อตยี่สิบเก้าอันเปิดประตูเลยนะ
นู่นประตูนู่น
ตู้ไหนอะ
ฟังจากเสียงเอาดิ เสียงอะหูฟังมึงไม่ดีหรือไงเนี่ย
ไม่ดี มันแม่งทุบรถเราเปล่าวะ
ไม่ใช่นี่ประตูนี่เนี่ยเห็นไหมเนี่ย
อ๋อกูมองไม่เห็น เข้ามาเข้ามาอย่าเข้าเข้ามา เคาะประตูด้วยแหละเออเคาะแล้วนี่หว่า
Sweet.
อืมอืมอืม
Well, that was pointless.
เอา
กูหาของอยู่มึงก็ยังมาฆ่ากูเนาะ
Hmm, I can actually use this.
อันนี้คืออะไรวะ
กูได้ขวดเปล่ามาเพื่อน
power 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 เฮ้ยใช่ใช่ใช่ power อันนี้บอกว่า อันนี้คือ
No room for that. Heavy damn load.
เพื่อน
ฮะ
กูมีของมาเซอร์ไพรส์มันคือสมุดเล่มหนึ่ง
Now where am I gonna put that?
กูได้กระเป๋าเนี่ยกระเป๋าอิฐสครับ
ไอ้กล้วยเก็บเก็บอันนี้ให้หน่อยดีกล้วย
เก็บอะไรเนี่ย
ไอ้ของ เฮียน่ะ
Now where am I gonna put that?
ไอ้ ยาแก้พิษเนี่ยนะ
Now where am I gonna put that?
เออ
ของเต็มมาดิ
กูเก็บไปกูใช้ไม่ได้ห่าอะไรเลย
ของเต็ม
I can't carry that much.
ทำไมใช้ใช้ไม่ได้วะ
Now where am I gonna put
มันไม่ใช่
กด
that?
ใช้ไม่ได้ดิกูคราฟไม่ได้เนี่ยของหลังรถเนี่ยคืออะไรไม่รู้ไป
ขาดกระเป๋ายาเงี้ยหรือว่าไง
ไม่แบบมันไม่ขึ้นให้ให้นี้เลย
แล้วแล้วมันได้ขึ้นไหมว่าแบบขาดอะไรมั่งอะ
ไม่ขึ้นไม่ขึ้น
Mm, yeah, I got no room for that.
ยาก็มีเยอะอยู่เอาไว้อย่างงี้แหละ
มันคืออะไรวะกล้วยสมุดอะ
สมุดอะไร
ลีน skill อะมันเหมือนเป็น skill อะไรสักอย่าง
สมุดอะไรวะ
สมุด skill อะไรนี่แหละมึงลองไปเลยลองลองไปดูดิกูไม่รู้อะ drop ละอ่ะตรงเนี้ยไอ้กล้วย
ไหน
เนี่ยเนี่ย
console learn skill
มันเรียน skill อะไรสักอย่าง
อ๋อมึงเอาไปแล้วแล้วมึงก็กด F ครับ
มันไม่ได้อะ
กด F ที่ item อะ
ไม่ไม่ได้เว้ยกูลองละ
ใช่เหรอวะเออลองลองเลยดิ
กด F มันบอก for real ห้าอะไรเนี่ย
เออเอามาดูดิเอามาดูดิ
ต้องเป็นมึงเปล่าแบบเหมือนเอาไปสร้างบ้านอะไรอย่างเงี้ยไหมเอ่อ drop ตัว R ได้ไหม
เออตอนนึง
I'm not doing that.
I'm not doing that มันคืออะไรอ่ะ Unlock hide the boot and boot and power
ไม่รู้ อะ เก็บไว้ก่อน
skill เหรอไม่ใช่ skill ดิเอ้ยอันนี้คืออะไรวะ Hold your position ไปไปยัง
Using my last magazine.
ไปยังไปยัง
เอา
จะขับเหรอ
ไม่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 ขับดิ
แล้วมีอะไรมาอันนี้ปะเนี่ย
คืออะไร
มาซ่อมไหมมีอะไรมาซ่อมไหม
ไม่มีกูขอลองขึ้นบนบนอันนี้กัน
มีดิ กูว่ามีแป๊บนึง
ขออยู่บนรถละกัน
ตอน ของว่างไหมมาเก็บระเบิดดิจะมาเก็บไอ้ที่ซ่อมรถ
มึงเป็นคนท้ายกระบะอันนี้หน่อยด้วย
ฮะ
คนท้ายกระบะอันนี้หน่อยเผื่อมีของดี
ท้ายกระบะไหน
กระบะรถเนี่ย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 ตรงกูเลยเนี่ย
อ๋ออ๋อเดินติดไหนอะเนี่ยเหรอ
เออ
Hey, stranger. Why don't we meet up? See if there's a way we can help each other.
ก็มีแต่น็อต
มีศพซอมบี้เราด้วยเหรอ
ไปที่ใหม่กันดีกว่า
แป๊บแป๊บแป๊บรูทของแป๊บ โอ้ทีเดียวขาด
อืม เฮ้ยจริงๆ quest เราก็เยอะอยู่เนี่ยทำไปเล่นไป
ไอ้ก้อยนี่ใช่ที่ใช่ที่แบบลงรถไหมวะ ตรงเนี้ย
ตรงไหน
ไม่ใช่มั้ง ตรงเนี้ยตรงที่กูอยู่อ่ะเหมือนเป็นลงรถเลยตรงเนี้ยแต่ไม่น่าใช่หรอก
ไม่ ไม่ใช่อะไรฟอฟออะไรไม่รู้อะ
โอ้กระสุนปืนยี่สิบสามนัด แต่ไม่ใช่กระสุนกระสุนแบบปืนกลเลยอ่ะไอ้ก้อยเพิ่งมีปืนนะเว้ยแถวเนี้ย ลลงมาเพื่อมีปืนเนี่ยมันเป็นบ้านคนเก่าอ่ะมันเป็น เอ็น พี ซี อ่ะ ข้างในไม่ได้ของให้มึงรูทอ่ะมีของมึงทั้งนั้นเลย ไอ้เหี้ยนี่มา กูเอง เต็มอะของเนี่ยทั้งบ้านมึงอ่ะเป็นของมึงอ่ะ
<laughs> แล้วแล้วทำไมมึงรุดไม่ได้วะ
มันรูทไม่ได้มันขึ้นเป็นสีเหลือง
นั่นแหละทำไมมันรุดไม่ได้ไปเล่น
เฮ้ยรถไหม้ไอ้กูรถไหม้เอาไม่ใช่รถไหม้เฮียตกใจหมด
รถใหม่
นึกว่ารถใหม่
นี่ก็เห็นทุกอย่างเป็นรถใหม่ตลอดเลย
แม่เอ้ย
<laughs> ฮะ นี่ก็
อยากได้รถใหม่แล้วเนี่ยรถนี้แม่งกากเกิน
คือมึงจะเห็นทุกอย่างเป็นรถใหม่ไม่ได้เลยเอาเอาเอา
Great, loud enough to raise the dead.
เกือบไปแล้วกูเกือบตายแล้วอะไรเงี้ย
อันนี้เหมือนบ้านเราเลยวะที่บ้าน
โอ้อันนี้ก็เฮ้ยกระเป๋าแปดใช้อยู่นี่ว่ะ แคปกระเป๋าแปดมีเปล่า
เฮ้ยไม่มีไม่มีไม่มี
มาดิมาดิมาดิ
มันมันมึง drop ไม่ได้อ่ะ
กู drop ได้
ใช่เหรอ
เออ มา
That's pretty heavy.
มา
ไอ้ซอมบี้แป๊บนึงซอมบี้อ้วนแป๊บนึงกูขอหา
เอาเอาดิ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  มาเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ drop ให้นะน้องๆอ่ะน้องเอาไป
เอ้ย
แล้วน้องก็ใส่แล้วก็โยนทิ้งของเก่าซะ
อืม เอาเก่าเท่กว่าเยอะเลยสีเขียวเลยแต่ช่างแม่ง
มาดิมาดิ มาดี
ยังมันรูทไม่หมดเลยวะยังไม่พอใจยังไม่พอใจ
อืมต้องลดให้หมดเหรอ
อยากอยากได้รถใหม่แล้วเนี่ย
ใจเย็น
ดูดูวิธีหารถดีกว่า อันนี้เหมือนเป็นสำนักงานอะไรสักอย่างอ่ะ
เดี๋ยวเราก็เจอ อย่าดูเลยวิธีหารถอะฮะ
อุ้ยอุ้ยไม่ไม่ของมึงรู้ได้ได้เต็มอะมีคอมด้วยตรงเนี้ย
ใช่เหรอ
เออมีคอมแต่ไม่รู้ว่ามันเป็นของมึงให้รูทหมดเลยอะ พวกที่พวกคอมอะไรเงี้ยแต่ของกู รู้ได้แต่ตู้
Now, where am I gonna put that?
มีกระเป๋าอันนี้วะ
มา
กระเป๋า
I'm not doing that.
I'm not doing that
อันนี้อะไรเนี่ย ฟู้ด
Textbook มันเป็นหนังสือเหรอวะ
I can't carry that much.
มันมีอันเนี้ยมันมีกระเป๋าอะเดี๋ยวเอากระเป๋าไปเก็บก่อน
ว่าขึ้นมาขึ้นมาบนบ้านเยอะบอกเลยเยอะ อุ้ยไอ้กล้วย
อะไร
มันมีที่ทำที่ทำปืนด้วย กูแดกกาแฟแป๊บ
น็อต น็อตนี่เอาทิ้งได้ป่าวะเนี่ย
ไม่ได้
ได้ อืมเอาทิ้งไปหมด ล็อกกระเป๋า ถึงถึงจะรู้อยู่แก่ใจว่ามันมันใช้ก็เหอะ
อันนี้คืออะไรวะ
อะไร ที่เดิม
อันนี้คืออะไรเนี่ย
อ้าว
ฟู้ดอะไรเนี่ยฟู้ดดีเฮนเดเตอร์ ไอ้กล้วยมานี่ดิ
ช่วย ช่วยอ่านแบบช่วยอ่านแบบสำเนียงอังกฤษไม่ได้เหรอวะ
ไอชัวแฮมีนะทัส
<laughs> อันนี้
ก็ได้มีนะจ๊ะ
อันนี้อันนี้เขาเหม็น
ไอ้กล้วยไอ้กล้วยมานี่ดิเร็วๆกูจะ
ไหนไหน
drop อะไรให้ดูมันคืออะไรไม่รู้อ่ะกู drop ไปบนบันไดนะ
นี่ของไหนอะ
อ่า อันนี้
ไหนวะ ไหน
เนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย
ไหนอะ ไหนอะ
เนี่ยข้างหลังมึงเนี่ย
ไหนอะเนี่ยนะ
เออ
ฟูดก็อาหารไง
ใช่เหรอมันกูกินไม่ได้วะ
ใช่เหรอ
Mm, yeah, I got no room for that.
ของเต็มด้วยเนี่ย
โอเคเข้ามาแล้วโอ้ไอ้กล้วยมันขึ้นในของมึงให้รูทเนี่ยเพื่อน
ทำไมวะทำไมของมึง เรา
That'll teach me to move too fast.
เราควรจะรู้ด้วยกันได้ดิ
ของของมึงอะมันมีมันขึ้นให้รูทเยอะกว่ากูเว้ย
เพราะว่าอะไรวะ
เนี่ยมีสมุดอีกแล้วเนี่ยสูตรลูกซอง ขวดน้ำมันทำอะไรได้วะ
ขวดน้ำเหรอน่าจะเอาไว้เติมน้ำในอนาคตแหละ
ไม่ต้องเอานะไม่เอาดิ
มีกระสุน เยอะแยะไปหมด
ง่วงนอนแล้วเนี่ย
มาเด
กูได้สูตรลูกซองเพิ่มแล้วเพื่อน
เออ
ไอ้กล้วยเนี่ยของ มึงเต็มเลย
Mm, yeah, I got no room for that. I can't carry that much.
แป๊บหนึ่ง
ในห้องกูเนี่ย แม่งให้เต็มเลยเนี่ย
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
โอ้กูเคยเดินผ่านนะเนี่ย เนี่ยไงเพื่อนเต็มเลยนะในนี้ก็เต็ม
มันเหมือนกันเปล่าวะ มันเหมือนกันไหมวะสองนัดเนี่ย อันนี้ กับอันนี้
อุ้ยไอ้กล้วยกระเป๋าพิซซ่าสองอันเลย
อันนี้ดีกว่าอันนี้กากกว่า อืม
โอ้ยกล้วยมีตู้เสบียงด้วยเต็มอะกูบอกเลยมานี่ฟูอะ
เก็บนี่กัน ไหนอะแป๊บนึง ยังหาข้างบนไม่หมดเลยอะ ข้างบนนี่มีแต่หนังสือทั้งนั้นเลยปะเนี่ย อ๋อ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 
Down next time.
คนของแรงไปแบบรีบไงช่วงนี้ โอ้โหหนังสือเยอะเลยวะ หนังสือเยอะแยะไปหมด
Is that it?
โอ้ยกระเป๋าพยาบาล
เฮ้ย มีมีดว่ะมีมีดว่ะแคป
โอ้กระเป๋าเยอะเกินฮะ
จุดสองสองนี่กระสุนอะไรวะเนี่ย อ๋อ ดับไปมั่ง แล้วอยู่ไหนเนี่ย
โอ๊ยไอ้เหี้ย
อ๋อ
แม่งมึงมากัดกูกูเอาให้หนำใจเลยกูจะเอาให้หนำใจกูเอาให้หนำใจ นี่นี่สามศพเลย นี่สามศพ
Molotov วะ เอา Molotov ไหม
ไม่เอาไม่เอาคืออะไรวะ
ก็ Molotov ไงระเบิดไฟอะ
ไอ้ก็ทิ้งน้ำมันนะกูทิ้งน้ำมันนะ
ทิ้งทำไม
No room for that.
ก็เติมไปดิแทนที่จะทิ้งก็ก็เติมเอาดิ
กูไอ้ก้อยเอาน็อตไปดิกู drop น็อตแป๊บ เอาก่อน
เนี่ย need a gas gun เนี่ยอย่าทิ้งเอาเติมเลย
ขอ drop
Mm, yeah, I got no room for that.
ไอ้ก้อยมึง กระเป๋ามึงเก็บอันนี้ได้ไหมเก็บเก็บให้หน่อยเก็บให้หน่อยกูจะ
กระเป๋ากูเต็มแล้วอะ
drop ดูเก็บเก็บอันนี้ไป อันนี้แหละ ยังไม่มีแต่อนาคตอาจจะได้ใช้ไอ้พวกเนี้ย
เก็บอะไรกระสุนไง ไอไอไอวัสดุปืนนะเก็บไปเพราะเราจะได้ใช้อยู่แล้ว
แป๊บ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  กระสุนปืนกลนั่นน่ะถ้ามี เอ เค ซะหน่อยกูบอกเลยมัน
ทำอะไรอะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปนะอย่าเพิ่งไปนะ
ไม่ได้ไป จะมาซ่อม ทำไมซ่อมไม่ได้วะ
กูเติมน้ำมันให้หมด
มีน้ำมันเอาไป แล้วก็อะไรอีกในนี้เอามีดใส่ไปด้วย มีดมีแล้ว เราจะไปกันได้ยังเนี่ย
แป๊บกูกูจะเอากระเป๋าพยาบาลมาเพิ่ม
ฮะ
กูจะเอาเอากระเป๋าพยาบาลมา
อยู่ไหนอะ
อยู่ข้างในนู่นอีกสองอันนู่น
อีกสองอันเลยหรือ
เออกระเป๋าพยาบาลกับกระเป๋าพิซซ่า
เออมึงอะต้องเก็บไปมึงอะอาจจะได้ใช้ ไม่อาจจะมึงอะได้ใช้แน่นอน
แป๊บแป๊บแป๊บกูจะเอาอันนี้ทิ้ง เอาขวดน้ำเอ่อกด R R เหี้ย
ไปดิ
ขอขอปนมีดหน่อยแล้วกัน
มันจังอะ
เนี่ยในนี้ก็มีของมึงต้องเยอะมึงไม่มารู้อ่ะ
รู้หมดแล้วในนั้นอะ
ใช่เหรอ
เอ้ยยังวะ สองแปด
ว่างนอนอีกแล้วอะไรเว้ย
ก็กด กดกดกดตามกดตามที่บอกอะแคป
Hey, this is neat.
กด Y อ่ะ
ที่เคยบอกอะ
จำไม่ได้แล้ว
ใช่กด Y แล้วก็ไปที่สตั๊กอะลองดูดิ ใช่ปะหรือว่ามันอันนั้นเอาไว้แก้บั๊กเฉยๆอืม มีเยอะเลยว่ะ ไอของพวกเนี้ยมีเยอะเลยไอกระเป๋าอะไรอย่างเงี้ย โอ้โห กลับบ้านก่อนแคปเร็ว
แป๊บแป๊บ
ของเยอะแล้วกลับบ้านก่อน โอ้เยอะจัดเลยอะ
แป๊บแป๊บกูกูกูอย่าเพิ่งนะกูขอลองอะไรหน่อยกูลองกดอันนี้แล้วกดตัวที อ๋อเรามาที่บ้านต้องที่บ้านเท่านั้นโอเค
เดี๋ยวค่อยมาใหม่ ของเยอะจัด
จัดให้เติมมาเต็มอะ
ๆอืมเอาเอาเอา ก็กูควรต้องจบ
ทำไมบ้านอยู่ใกล้อย่างวะ
ก็กูควรกูควรต้องจบ part หนึ่งได้แล้วล่ะเอาจริงๆอะ
กู part สามแล้วเนี่ย
<laughs> เอาละครับผมสำหรับ เอ้ยทำไมมันขัดจังวะเนี่ยวิทยุอะเอาละครับผมสำหรับเกม State of Decay สอง part แรกก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่กับ State of Decay part หน้านะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกัน ต้องหามุมอะต้องหามุมแบบมุม มุมแบบมุมเท่ๆหน่อย
อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งเปิดนะ
มุมเท่ๆมุมเท่ๆหน่อย นี่มุมนี้เลย หล่อเท่ นี่นี่มุมนี้ นี่มุมนี้หล่อเท่ นี่มุมนี้หล่อเท่จัดจัด